สวัสดีครับ ป่าไผ่ไรเดอร์ครับ วันนี้พบกับเจ้า Gpx Drone นะครับผม อ่า เครื่องดีสีสวยนะครับ เอกสารครบโอนนะครับคันนี้ รถบ้านเดิมๆมือเดียวนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งอยู่หมื่นกว่าโลนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันกิโลนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ยางหน้าหลังเต็มๆนะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ คันนี้ไม่ใช่รถประมูลนะครับ สวยๆใสๆนะครับ ตำหนิทั้งคันมีตรงนี้นิดเดียวนะครับ นิดเดียว ไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ ออกใหม่เป็นแสนนะครับ คันนี้จัดไปในราคาเบาๆเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้า เอ้ย ขออภัยครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ย้ำนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองห้าหกสี่ นะครับ ราคาดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับ อ่า มีร่องรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับ รถมือสองขายตามสภาพนะครับ สวยๆ ใสๆ อย่างนี้นะครับ ราคาเบาๆ นะครับผม อ้าว ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม หก ศูนย์ ห้า นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ